สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับออต้นตึกเฟืองนะครับ วันนี้นะครับเราจะพานักศึกษานะครับ มาทำการตัดเฟืองตรงกันนะครับ โดยนำค่าทฤษฎีจากการคำนวณนะครับ มาสู่การปฏิบัติจริงนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้เครื่อง เอ็ม หนึ่ง นะครับในการตัดเฟืองตรงผมมีผู้ช่วยอยู่ สอง คนครับ คนที่หนึ่งครับคือน้องเนย คนที่สองนะครับน้องมิว อ่านะครับวันนี้เราทั้งสามคนนะครับจะมา พานักศึกษานะครับทำการสาธิตการตัดเฟืองตรงกันครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
ค่ะวันนี้มิวนะคะจะมา พาเพื่อนคำนวณหาขนาดต่างๆที่จำเป็นในการตัดเฟืองโดยใช้สูตร D หรือ Pitch Diameter เท่ากับ Z คูณ M จะเป็น สิบหกคูณสอง จะได้มาเป็น สามสิบสอง มิลลิเมตร และ ดี เอ Outside Diameter เท่ากับ D บวกสองคูณ M เท่ากับ สามสิบสอง บวกสองคูณสอง จะได้เป็น สามสิบหก มิลลิเมตร และ H คือ Hole Depth หรือความลึกเท่ากับ สองจุดหนึ่งหกเจ็ด คูณ M ก็คือ สองจุดหนึ่งหกเจ็ด คูณสอง คำนวณออกมาเป็น สี่จุดสามสามสี่ มิลลิเมตร และ B Weight of Gear หรืองานหนักใช้ค่าคงที่ ตั้งแต่ แปดถึงสิบสอง ในที่นี้เราเลือกใช้ แปด จะได้เป็น แปดคูณสอง เท่ากับ สิบหก มิลลิเมตร และ Z Number of Teeth เท่ากับ สิบหก ซึ่งมาจากโจทย์กำหนดต้องการตัดเฟือง สิบหก ฟันค่ะ
หลังจากที่เราคำนวณเสร็จแล้วเราจะนำค่า ดี เอ คือขนาดตัวนอกและ B คือความหนาไปทำการกลึงเกียร์แบงค์บนเครื่องกลึงต่อไปค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เนยเตรียมเกียร์แบงค์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปคำนวณหาจานแบ่งโดยใช้สูตร เอ็น เค เท่ากับ I ส่วน Z I ก็คืออัตราทดในชุดหัวแบ่ง Indexing ส่วน Z ก็คือเฟืองค่ะ จะได้เป็น สี่สิบ ส่วน สิบหก และทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ ห้า ส่วน สอง ในกรณีที่เศษมากกว่าส่วน เราก็จะแปลเป็นจำนวนค้านะคะ ก็จะได้เป็น สอง เศษ หนึ่ง ส่วน สอง ตัวนี้นะคะ มิวก็จะแยก สอง ที่เป็นจำนวนเต็มไว้ต่างหากนะคะ ก็จะเหลือเป็น หนึ่ง ส่วน สอง ค่ะและเราก็จะนำตัวเลขใดก็ได้นะคะ มาคูณกับส่วนและผลลัพธ์ที่ได้จะต้องปะจะต้องเป็นตัวเลขที่ปรากฏอยู่ใน หนึ่งถึงสาม แผ่นนี้ค่ะ
โดยแผ่นที่หนึ่งจะมี ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสาม รูค่ะ และแผ่นที่สองจะมี สามสิบสาม สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบสอง และ สี่สิบหก รูค่ะ แผ่นที่สามจะมี สามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบ และ ห้าสิบแปด รูค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรารู้จานแบ่งทั้งสามแล้วนะคะ เราก็จะเลือกใช้แล้วก็จะเลือกใช้ตัวเลขค่ะ โดยมิวนะคะ จะเลือกใช้เป็นเลข ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในกรณีนี้เราจะเอา ยี่สิบเอ็ด มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเต็ม ส่วนจำนวนเต็มก็จะคงที่ไว้นะคะ และก็ ยี่สิบเอ็ด คูณหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด คูณสองเป็น สี่สิบสอง นะคะ อันนี้ก็หมายความว่าในการตัดเฟืองแต่ละครั้งจะต้องหมุนจานแบ่งไป สอง รอบกับอีก ยี่สิบเอ็ด รูบนแถวที่มี สี่สิบสอง รูในแผ่นที่ สอง ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคำนวณหาจานแบ่งเสร็จแล้ว เราก็จะไปตัดเฟืองกันเลยค่ะ
ครับหลังจากที่น้องเนยนะครับแล้วก็น้องมิ้วนะครับทำการคำนวณหาซึ่งเบื้องต้นก็คือค่าคำนวณต่างๆที่เตรียม gear blank ที่สำหรับการตัดเฟืองตรงเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งที่เราคำนวณก็คืออะไรนะ
การหาจาน
จานแบ่งใช่ไหมครับเพื่อหมุนว่าเราจะเลือกใช้จานแบ่งแผ่นที่เท่าไหร่ ซึ่งเครื่อง Decken เอ็ม หนึ่ง นี้นะครับถูกประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันถูกการบำรุงรักษาและใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับซึ่งหัว indexing นี้นะครับจะมีอัตราทดเท่ากับ สี่สิบต่อหนึ่งและแผ่นของจานแบ่งนะครับที่จะมีก็คือจะมีอยู่สามแผ่น แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สองและแผ่นที่สามจำนวนรูต่างๆแถวต่างๆก็ซึ่งน้องเนยได้บอกไว้แล้วเนาะซึ่งจากการคำนวณมาเมื่อกี้เราคำนวณเราเลือกใช้แผ่นที่เท่าไหร่
แผ่นที่สองค่ะ
แผ่นที่สองหมุนไปกี่รอบ
หมุนไปสองรอบค่ะ
กับอีก
ยี่สิบเอ็ดรู
บนแถวที่มี
สี่สิบสองรู
สี่สิบสองรูแผ่นที่สองนะนะครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์คะ หลักการเลือกใช้คัตเตอร์เนี่ยมีหลักการเลือกใช้ยังไงคะ
เออคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ที่เราใช้นะครับมันจะมีขนาดไซส์ต่างๆนะครับตามขนาดที่เราต้องการตัดตามโมดูลและจำนวนฟันอ่ะเรามีชีตประกอบนะครับเรามีชีตประกอบซึ่งในโมดูลไม่เกินเก้านั้นนะครับหนึ่งคัตเตอร์หนึ่งชุดจะมีอยู่จำนวนแปดตัว
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราตัดเฟืองกี่ฟันเอ่ย
สิบหกฟันค่ะ
สิบหกฟันแสดงว่าคัตเตอร์เราจะใช้ number สอง
สอง
ซึ่งใช้ตัดเฟืองตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบหก ฟันใช่ไหมอ่าเราจะไปเลือกมาคราวนี้ในหลักการเลือกคัตเตอร์นั้นนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งก็คือนะครับอันดับแรกเราต้องดูโมดูลนะครับโมดูลที่เราใช้ซึ่งตอนนี้เราใช้โมดูลเท่าไหร่เอ่ย
โมดูลสอง
โมดูลสองใช่ไหมอ่าเราก็จะเลือกเป็นโมดูลอันที่สอง Z ที่เราจะไปตัดมันจะบอกเป็น number ต่างๆเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าหกเบอร์เจ็ดและเบอร์แปดตอนนี้เราดูจากโมดูลไม่เกินเก้ามันมีอยู่แปดตัวเราใช้ตัวไหน
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองในชีตประกอบเนาะตัวที่สองฉะนั้นเราจะใช้คัตเตอร์ number สองโมดูลสองเนาะในการตัดเฟืองกี่ฟันนะ
สิบหก
สิบหก
สิบหกฟันอ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการ
ฟัน
set up คัตเตอร์และก็เตรียมตัวในการตัดเฟืองกันนะครับนะครับหลังจากที่นะครับเราได้ค่าคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนะผมจะพามาทำการ
ตัดเฟือง
set up ดอกคัตเตอร์นะครับเข้ากับชุด arbor โดยใช้ประแจของเขานะครับตอนนี้ผมประกอบไว้เรียบร้อยนะครับผมจะทำขันล็อกให้มันแน่นนะครับ อ่า แน่นเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราจะทำการ set center นะครับระหว่างดอกคัตเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ที่ tailstock ก็คือยันศูนย์ท้ายให้อยู่ได้แนวเสมอกันนะครับคล้ายๆการตั้ง center ของมีดกลึงนะครับนี่เราก็ตั้งเซตปุ๊บ จากเบื้องต้นตอนนี้นะครับผมเห็นว่านะครับมันพอดีได้ center กันเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะทำการถอยชุด ramp นะครับเพื่อกลับเข้าไปตำแหน่งที่แล้วทำการติดตั้งนะครับเกียร์ blank ของเราชุดกับหัวจับด้านบนที่จะเป็นลักษณะของการยันศูนย์หัวท้ายนะครับน้องเนยนะครับมาทำการ set up กันเพราะเราเรากลึงเกียร์ blank มาเนาะอ่านะครับแต่ก็จะเอาเกียร์ blank เนี่ยครับมาใส่กับยันศูนย์นะครับแล้วก็ทำการล็อกไว้นะครับคราวนี้ก็ยันศูนย์ท้ายล็อกนะครับ ล็อกหนึ่งตำแหน่งนะครับยันศูนย์ท้ายล็อกให้แน่นนะครับและตรงนี้จะมีก็คือสกรูไว้ล็อกตำแหน่งของ main rail ไว้นะครับเราก็จะใช้ประแจ L ล็อกนะครับทั้งหมดสามตัวปุ๊บให้แน่นนะครับหมุนก้านจานแบ่งนะครับ ไปเรื่อยๆจนเห็นตำแหน่งของอะไรครับสกรูใช่ไหมอ่าครับทำการล็อกให้แน่น ครับทำการ ล็อกให้ แน่น อ่าตอนนี้เราแน่นทั้งสามเซตแล้วนะครับคราวนี้ ชิ้นงานที่ทำกันในกลึงเกียร์ blank ไว้เรียบร้อยถูก set up ติดตั้งทั้งยันศูนย์หัวและศูนย์ท้ายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามา set up แนว center ของอะไรครับดอกคัตเตอร์กับชิ้นงานให้ได้ผิวสัมผัสเพื่อเป็นลักษณะของ แนวราบศูนย์โอเคนะครับเราได้เรียนรู้วิธีการ set up ระหว่าง center ของอะไรครับดอกคัตเตอร์กับยันศูนย์ท้ายเรียบร้อยต่อไปเราจะไปทำการเซตศูนย์ผิวชิ้นงานกับดอกคัตเตอร์ของเรานะครับเบื้องต้นก็คือหนึ่งแนวชิ้นงานกับคัตเตอร์นี่จะต้องอยู่ในแนวตรงกันตัวที่สองนะครับผิวของชิ้นงานกับคัตเตอร์ให้ชิดติดกัน นะครับมีเทคนิคยังไงใช้เทคนิคง่ายๆนะครับเราใช้กระดาษ หนังสือพิมพ์ชุบน้ำหล่อเย็นและแปะที่ผิวของเกียร์ blank ของเรานะครับหลังจากนั้นเราตั้งความเร็วรอบของเครื่อง ต่ำสุดช้าๆนะครับแล้วทำการเปิดเครื่อง เราหมุนแกนอะไรครับแกน Y นะครับเข้าไปให้ดอกคัตเตอร์เป็นไงครับ เกี่ยวกระดาษหนังสือพิมพ์นั่นเสมือนว่า ผิวชิ้นงานกับดอกคัตเตอร์เป็นไงครับได้ศูนย์กันแล้วอ่าอ่ะลองเปิดเครื่องครับ อ่านะครับ ในหมุนค่อยๆนะครับเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าเป็นไงครับคัตเตอร์จะเกี่ยวกระดาษหนังสือพิมพ์นั่นเสมือนว่าผิวชิ้นงานกับดอกคัตเตอร์ชิดติดกันมีค่าเท่ากับศูนย์ โอเค อ่า ติดเครื่องครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้กระดาษนะครับได้ถูกอะไรครับ ปลายของคัตเตอร์เกี่ยวไปแล้ว นั่นเสมือนว่าอะไรครับ ผิวชิ้นงานกระดอกคัตเตอร์เสมอกันแล้ว เซตเป็นศูนย์ ฉะนั้นเราต้องมาปรับสเกลที่นี่ อ่า ครับ เนยขันสกรูครับ อ่า ปรับสเกลให้อ่านง่ายๆตำแหน่งตัวเลขที่เราอ่านง่ายเนาะ อ่า โอเค เมื่อกี้เราคำนวณมาค่า h เท่าไหร่
สี่จุดสามสามสี่ มิลลิเมตร
อ่า แสดงว่าความลึกที่เราจะป้อนกินเข้าไป สี่จุด
สามสามสี่
สามสามสี่ มิลลิเมตร แต่เราไม่สามารถที่จะกินลึกเข้าไปทีเดียวได้ เราจะต้องกินเข้าไปทีละน้อย ทีละ หนึ่งจุดห้า มิล หนึ่งจุดห้า มิล หนึ่งจุดห้า มิล ประมาณนะ อ่า หลังจากที่เมื่อกี้เนยทำการ set up ผิวชิ้นงานเรียบร้อยเนาะ ต่อไปเรามาแนะนำเรื่องของการ set up ในการหมุนก้านจานแบ่ง เมื่อกี้เราบอกว่าเราหมุนสองรอบกับ ยี่สิบเอ็ด รู บนแถวที่มี สี่สิบสอง รู แผ่นที่เท่าไหร่
แผ่นที่สอง
แผ่นที่สอง อ่า คราวนี้แผ่นที่สองเนาะ ฉะนั้น สี่สิบสอง รูมันอยู่ในแถวเกือบรองสุดท้ายเลย ใช่ไหมครับ อ่า ฉะนั้นเราจะทำการปรับ arm selector เนี่ยให้ได้ ยี่สิบเอ็ด รู โดยนับยังไงนะครับ นะครับ ก้าน selector ตัวนี้นะครับ จิ้มลงไปนี่คือรูที่หนึ่ง แล้วนับไปอีกกี่รู ยี่สิบ รูใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่นี่ ฉะนั้นเราก็จะทำการเอาไขควงนี่ ปรับ arm selector ให้ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด รู โดยให้ร่อง V มันอยู่ด้านใน ร่อง V มันอยู่ด้านในนะ ล็อกปุ๊บ อ่า จะล็อกให้แน่น เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นเทคนิคของการหมุนสองรอบคือยังไง สองรอบคือดึงออกมาหมุนไปนับหนึ่งรอบ สองรอบกับอีกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด รูปุ๊บเราก็กดลงไปนะครับ ทำการหมุนก้าน arm selector ปุ๊บ กัดฟันต่อไปเท่าไหร่ครับ สองรอบนับ หนึ่ง สอง แล้วก็อีกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด รูลงตรงนี้ อ่า ปรับ arm selector ไปในการตัดฟันต่อไป แต่ถ้ากรณีมีการหมุนแล้วมันเกิน เราจะต้องหมุนย้อนกลับมาครึ่งหนึ่งแล้วหมุนกลับเข้าไปใหม่ในตำแหน่งทิศทางที่ถูกต้อง ปุ๊บ ล็อก อ่า แน่น ฉะนั้นบริเวณนี้ค่อนข้างจะสำคัญ บางครั้งในการที่หมุนเลยผิดตำแหน่งแล้วหมุนย้อนกลับ บางครั้งเครื่องเรามันเก่าแล้วมันมีระยะ backlash มันอยู่ มันจะส่งผลต่อขนาดของฟันของเราว่ามันจะเล็กมันจะใหญ่ ฉะนั้นเราจะไปตรวจสอบกับฟันสุดท้ายนะ เรากลับเซตตำแหน่งเดิมก่อนเนาะครับเริ่มตำแหน่งที่ สี่สิบสอง ล็อกไว้ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วิธีการกินป้อนลึกกัน เมื่อสักครู่น้องเนยได้ทำการ set up ระหว่างนะครับผิวชิ้นงานกับดอกคัตเตอร์เราตีว่ามันเป็นศูนย์แล้วเนาะต่อไปนะครับเราจะทำการเลื่อนดอกคัตเตอร์เนี่ยให้พ้นกับชิ้นงานนะครับพ้นกับชิ้นงานนะครับ เราหมุนพ้นกับชิ้นงานอ่านะหมุนพ้นกับชิ้นงานเสร็จปั๊บเมื่อกี้เราคำนวณกันว่า H มีค่าเก่าเท่าไหร่
สี่จุดสามสามสี่มิลลิเมตร
อ่าฉะนั้น สี่จุดสามสี่ เราก็จะแบ่งของการกินอยู่เป็นสามช่วงช่วงแรก หนึ่งจุดห้า มิล หนึ่งจุดห้า มิล แล้วก็ หนึ่งจุดสาม มิลโดยการที่หมุนชุดนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้หมุนเข้าไปให้ได้ความลึกเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเราจะต้องมาตั้งสเกลที่นี่อันเนยมาดูนะครับมาดูตรงนี้นะเราต้องมาตั้งสเกลที่นี่และหมุน hand wheel อยู่ที่นี่ ก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับพวกเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยฉะนั้นเราต้องใส่ แว่นนิรภัยนะครับเพื่อป้องกันเศษที่เกิดจากการกระเด็นการตัดเฉือนระหว่างนะครับคัตเตอร์กับชิ้นงานเรานะครับและระหว่างการตัดเฉือนนั้นมันอาจจะมีความร้อนสะสมเราจะต้องทำการอะไรครับ
เป็นน้ำหล่อเย็น
อ่าสเปรย์น้ำหล่อเย็นหน่อยเนาะอ่านะครับฉะนั้นเรามาสตาร์ทซึ่งจะทำให้หนึ่งฟันก่อนนะและที่เหลือเดี๋ยวเนยต้องทำเองเราอย่าลืมนะครับตั้งความเร็วรอบตั้งแต่หกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบแต่ตอนนี้ในเครื่องเรามีหนึ่งร้อยหกสิบพอดีเรามาปรับตั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบ ครับสีฟ้าอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ พร้อมยัง อ่าสตาร์ทอ่าเนยเตรียมน้ำหล่อเย็นไว้ด้วยนะครับสตาร์ทปุ๊บ อ่านะครับ เดินนะครับป้อนเข้าไปอย่างช้าๆนะครับให้อัตราป้อนสม่ำเสมออย่าเดินเร็วเกินไปนะอ่าสังเกตมือนะครับในการหมุนนะครับอ่าค่อยๆตัดเฉือนเข้าไป อ่าพอมันพ้นผ่านเส้นศูนย์กลางไปแล้วเห็นไหมนะครับเราเลยไปแล้วเห็นไหมอ่าแล้วคราวนี้เราก็เป็นไงครับหมุนย้อนกลับนะหมุนย้อนกลับ หมุนย้อนกลับ นะครับ อ่า เรื่อง อ่า น้องเนยเห็นอะไรไหมนะครับในการเปิดใช่ไหมครับ การทิศทางการหมุนนะครับของดอกคัตเตอร์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราอัดเพลาเมนเดลเข้าไปนะครับส่วนของก้านเมนเดลที่ขนาดใหญ่อยู่ทางซ้ายมือเราก็คือตำแหน่งของหัว หัวหัวจับ นะครับตำแหน่งเรียวเล็กนะครับจะอยู่ตรงบริเวณยันศูนย์ท้าย เวลาที่มันหมุนตัดเฉือนเข้าไปเนี่ยแรงคัตเตอร์เนี่ยมันจะอัด อัดให้อะไรครับชิ้นงานเนี่ยมันยึดแน่นกับเมนเดลมากขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาเราประกอบเราต้องดูทิศทางการหมุนของคัตเตอร์ด้วยนะครับว่าให้มันหมุนไปทางไหนนะอ่าคราวนี้เมื่อกี้ฟันที่หนึ่งเราได้แล้วความลึกเท่าไหร่นะหนึ่งจุดห้าเราต้องหมุนอีกเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า เพื่อให้ได้ระดับระดับความลึกเท่าไหร่ครับ สามมิลลิเมตรอ่าหมุนต่อครับ หนึ่งจุดห้า นะครับสามมิลลิเมตร
เย้ เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาทำความสะอาดชิ้นงานกันนะคะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะทำการถอดชิ้นงานเพื่อไปทำการตะไบลบครีบคมกันค่ะ เมื่อทำการถอดชิ้นงานเสร็จแล้ว เราก็จะไปทำการตะไบลบครีบคมกันค่ะ เรามาไปกันเลย
เรามาไปกันเลย
เป็นไงบ้างเด็กๆวันนี้ตัดเฟืองตรงประสบความสำเร็จไหม
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เฟืองออกมาแล้ว หนูคิดว่าเฟืองของหนูก็สวยใช้ได้เลยค่ะอาจารย์
เออ โอเคนะครับนี่แล้วเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรไหมจากการทำงานของเราครั้งนี้
ก็มีตรงเนี้ยค่ะอาจารย์ ตรงสุดท้ายอะค่ะ มันจะมีขนาดใหญ่กว่าเพื่อน
ฟันสุดท้ายจริงไหมเออจริงๆด้วยนะครับฟันสุดท้ายมีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนเมื่อเปรียบเทียบกับฟันแรกที่ทำการตัด
ใช่
ซึ่งมองภาพโดยรวมนะครับว่าเป็นลักษณะฟันเฟืองตรง Z เท่ากับสิบหก
ค่ะ
โมดูลสองนะครับรูปร่างก็ก็โอเคนะครับเหลือเพียงแต่ว่าเราต้องไปวัดขนาดด้วยเครื่องมือวัดขนาดนะครับว่ามันได้ความลึกจริงกับที่เราต้องการไหมขนาดต่างๆที่เราทำงานมาเนี่ยนะครับเป็นตามที่แบบที่กำหนดไหมนะครับแล้วเราทราบสาเหตุไหมว่าทำไมฟันสุดท้ายเนี่ยถึงมีขนาดใหญ่กว่าฟันฟันแรกที่เราทำ
หนูคิดว่าอาจจะเกิดจากการที่หนูหมุนจานแบ่งอะค่ะ อาจจะแบบหมุนมาเกินพอกลับไปไม่ได้ระยะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ฟันสุดท้ายอะค่ะมีขนาดใหญ่กว่าเพื่อน
อ่าอาจจะเป็นไปได้เพราะมันเกิดการคลาดเคลื่อนเวลาเราหมุนจานแบ่งเกินรอบที่เรากำหนดแล้วหมุนย้อนกลับไม่เพียงพอเนื่องจากเครื่องของเรานี่มันมีระยะ backlash อยู่นะครับมันก็จะทำให้ฟันของเราเนี่ยมันเกิดการคลาดเคลื่อนได้ซึ่งมองภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าจะให้ถูกต้องมากกว่านี้เราต้องไปวัดนะวัดขนาดทั้งความลึกความกว้างของฟันว่าเป็นยังไงตามมาตรฐานนะครับวันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จในการตัดเฟืองอ่าปรบมือให้กับตัวเองนะครับและในโอกาสต่อไปนะครับหากมีเทคนิคและวิธีการนะครับในการปฏิบัติการด้านเครื่องมือกลนะครับเราก็จะมาติดตามผ่านช่องของเรานะครับฉะนั้นวันนี้เราสามคนต้องขออนุญาตลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย